สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้หนูจะมาอธิบายเรื่องกล้องวงจรปิด ก็คือเราเตรียมของทุกอย่างที่เราต้องการแล้ว ตู้ NVR สายแลนกล้องวงจรปิด2กล้องกล้องวงจรปิด3กล้อง เมาส์สายเมาส์ สาย power หรือสายไฟ สาย HDMI สายกล้องวงจรปิด แล้วก็รวมทั้งสายทุกอย่างที่เราพอมีเลย โอเคเราจะมาเริ่มเสียบกันแล้ว เริ่มแรกสาย power สาย power นี่มันเสียบยากต้องหาที่ก่อน นี่ แล้วก็สายเมาส์ นี่ มาโอเค แล้วก็สาย HDMI สายแลน
แลนไว้เชื่อมอะไรกับอะไรอะครับ
เอาไว้เชื่อม ตู้ NVR กับสายของกล้องวงจรปิดครับป๊า นี่เราก็ใส่เข้าไปเลยพอร์ตที่หนึ่งก็เริ่มที่กล้องวงจรปิดที่หนึ่ง กล้องวงจรปิดที่หนึ่งก็เป็นกล้องอันนี้ โอ้ย แล้วก็กล้องที่ สอง นี่เสร็จ โอเค แล้วเราก็มาใส่พอร์ตที่ สอง มา ที่สอง อ๋ออันนี้นี่ โอ้ย มันแก๊กเลย
อืม
ก็ สาม อันสุดท้าย นี่ได้แล้ว ที่สาม ไม่ได้ มันเป็นด้านนี้ นี่ต่อไปแล้วก็เปิด power ก่อน แล้วก็นี่ ไฟขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว ใช้เวลานานไหมครับ
เดี๋ยวนี้ แป๊บหนึ่
ใช้เวลานานไหมครับ
งครับ
อ๋อ แป๊บนึงนานแค่ไหนอะ
ก็ อีกไม่กี่ชั่วโมง
นาทีไหม
อีกไม่กี่นาที
เออ
มันก็จะขึ้นแล้ว ถ้าเห็นสีน้ำเงินก็คือเป็นเงาของบล็อก
อ๋อ ดับไปอีกแล้ว
ใช่แต่ถ้าบางคนยังทำไม่เป็นน่ะก็ลองแบบห้องเดียวก่อน ถ้ามันไม่เปิด ก็มาแจ้งเราได้เราจะไปช่วย
<laughs> เราจะช่วยนิ่งจะไปช่วยเหรอ
ไม่ใช่ก็ป๊าป๊าก็ช่วยด้วยสิ
อ๋อ จะเป็นช่างแล้วใช่ไหม อ้าว อ้าวยังไม่ขึ้น
อ๋อมันโหลดอยู่ มันกำลัง โหลดอยู่เดี๋ยวอันนี้ขึ้นมาเด็ก เนี่ย เดี๋ยวคอยดูกัน พอที่หนึ่งจะขึ้นเป็นอันไหน น่าจะโน้นอะ ชิ้น
รอแป๊บหนึ่งเนาะ
ใช่รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราต้องคอยดูด้วย เฮ้ยอุ้ยแปลกจังอะทำไมมันดับไปเมื่อกี้
นี่ไงมันกำลังบูตอยู่
นี่ไง เราต้องรอมันรู้
อ่า
นี่ไงพอร์ตที่หนึ่งขึ้นมาจากตัวนี้
เนาะ ตัวที่สองไม่ขึ้นอีกแล้วเหรอ
อะ เฮ้ยภาพมัน
อ่ามาแล้ว
นี่ไงทุกคนตอนนี้ภาพมันขึ้นมาแล้ว อันนี้เราหนูจะดูว่าบ้านเรามีของอะไรมั่ง
อืม
อันนี้เก้าอี้ที่ลูกศรมันชี้อยู่แล้ว อันนี้ โอ้ย พัดลม โอ้ย โอ้ย ไฟ
อ๋อ ใช้เมาส์อยู่ ขยับเมาส์
ใช่ ภาพ ใบไม้ที่แม่หนูปลูก
อืม
ลา
ต้นไม้ฮะ
อันนั้นที่มันเกินไปหน่อยเพราะหนูขยับมันไปหน่อยเพราะมันขวางทางแล้วก็เราผ้าม่านนั้นแต่ถ้าเราผ้าม่านนั้นระวังถ้าเกิดมันมาทับก็คือเจ็บเลย
โอเคอันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ จบแล้วเนาะพอแล้ว
จบแล้วก็มีผ้าม่านด้วย
โอเคครับ จบแล้วขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ทางนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ